ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของแม่ร้อยเอ็ดนะคะ วันที่ผ่านมาแนวทางของแม่เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นคลิปโค้งสุดท้ายนะคะ มันเข่าหนึ่งหานะคะ เข่าหนึ่งหา เลขวิ่งมันก็ให้วิ่งศูนย์กับวิ่งหนึ่งนะคะ เลขติดก็มีนะคะ มีสี่มีห้ามีหกนะคะ นะคะข้างบนเออเลขสูตรเอ่อคลิปแรกกับเขาเลขวิ่งด้วยกันนะคะ วิ่งศูนย์กับหนึ่งมันออกมาห้าหนึ่งนะคะ นะคะงวดนี้เพิ่นก็ให้แล้วนะคะให้ให้แล้วเพิ่นบอกว่ามั่นใจมั่นใจเกินร้อยนะคะ แม่ร้อยเอ็ดมั่นใจเกินร้อยให้มาแล้วจะเป็นตัวได้จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ร้อยเอ็ดงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกหกนะคะ แม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แม่ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ <laughs> รอโดนพอหนูลงคลิปเพิ่งจะแล้วค่ะ
จ้า ว่าเป็นหยังหรือว่าเป็นหยังแม่ที่บ้านคือจ้ะ
ค่ะ
เอา
งวดนี้แม่เฮ็ดไว้แล้วมันบ่ค่ะ
นี่ไป แม่เจ็ดไปเรียบร้อยไว้แล้วก็เลยบอกคุณ
งวดที่ผ่านมารู้สึกว่าจะเข้าคลิปโค้งสุดท้ายเข้า
เออมันมาเขาคือสองแม่สิเหลียวใจว่าเศร้ายังว่าจะออกแล้วว่าหัน
เข้าหนึ่งหาเข้าตกกลับอ้าวงวดนี้หนูพร้อมแล้วค่ะ
ครับครับ พร้อมแล้วไปค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าพร้อมเด้อแม่ละเอ็ด งวดนี้
ค่ะ
ศูนย์เออวิ่งศูนย์กับหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ
วิ่ง ศูนย์กับหนึ่ง วิ่งนี่วิ่งบนล่างมันป่ะค่ะแม่
แมนบนรางคือเก่าเหรอลูกวันนี้มีจุดเดียวว่าเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเลขมันลงโต อันเดียวกันเลย
ค่ะ
แต่ว่าก็จะเฮ็ดอ่ารอบสองอยู่เด้อโค้งสุดท้ายมันสิได้ชัวร์
ค่ะ
ๆอ่า เด่น วิ่งศูนย์กับหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เลขหลักสิบค่ะ
หลัก หลักสิบ
เลขจะมาทำนองเก่าใน เอฟ ซี ฟังให้ดีถ้าเข้าก็เข้าตรงๆเลยค่ะงวดนี้
เลขหลักสิบ
ศูนย์หนึ่งสองค่ะ
มีศูนย์ มีหนึ่ง มีสอง
จ้า หลักหน่วย
หลักหน่วย
สี่ห้าหกเหมือนเดิมเลยค่ะ
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยว หลักหน่วย
จ้ะ
มีสี่ มีห้า มีหก
มีหกค่ะ จับคู่ค่ะ
ค่ะ จับคู่ค่ะ
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่ค่ะ
ศูนย์ห้าศูนย์หกค่ะ
ศูนย์ห้าค่ะศูนย์หกค่ะ
หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก
หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกค่ะ
สองสี่สองห้าสองหก
สองสี่ สองห้า สองหกค่ะ
ฟังเด้อนนทิยาเดี๋ยวแม่จะบรรยายให้ เอฟ ซี ฟังสักน้อยหนึ่ง เอฟ ซี คะทุกทุกท่านที่เขาไม่คลิปนนทิยาขณะนี้เนาะค่ะเนาะตาหากฟังเด้อเลขจะมาทำนองเก่า วิ่งที่ศูนย์รองหนึ่งเหมือนเดิม
ค่ะ
และทีนี้เลขมาชุดเดิมเลยเลขจะออกมาอย่างนั้นเลยอย่างไม่น่าเชื่อจะตรงกันทั้งสองชุด ถ้าเอาตัวเด่นคือ วงที่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก เด่นจ้ะ
วงกลมศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกค่ะ
ศูนย์ห้าศูนย์ ตัวรองหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก เหมือนเดิมค่ะ
ลองหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกค่ะ
ถ้าศูนย์ไม่มามาหนึ่งเหมือนเดิม
ค่ะ
หนึ่งจะเป็นหนึ่งสี่กับหนึ่งหกเด่นที่สุดในจำพวกหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็กลับตัวด้วยเลขเด่นบนแต่ล่างก็ต้องกันเอาไว้
มิส
เลขเด่นบนต้องกันเอาไว้ด้วย
ค่ะ
ถ้าเลขเบิ้ล ตัวกันคือศูนย์ศูนย์กับหนึ่งหนึ่งค่ะ
กันกันศูนย์ศูนย์ กับหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง งวดเมื่อกี้นี่เนาะ ใครๆก็วิ่งศูนย์แล้วไม่เข้านะคะเนาะงวดนี้ศูนย์มีมีเปอร์เซ็นต์มาแน่นอน
ค่ะ
ถ้าศูนย์ไม่มาอีกก็หนึ่งอีกเหมือนเดิม หนึ่งสี่กับหนึ่งหกเป็นตัวเด่นที่สุดในบรรดาที่หนึ่งห้าเราตัดออกไปแล้วเพราะอะไรมันออกไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ให้ เอฟ ซี ใครดูคลิปนี้แม่สิบร้อยเจ็ดแม่ร้อยเอ็ดมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ค่ะ
มั่นใจเต็มว่าเลขจะมาฟอร์มเก่า ดีไม่ดีเมื่อเมื่อกี้ศูนย์ไม่เข้าศูนย์สี่ศูนย์ห้ามีโอกาสออกอีกนะคะ
ค่ะ
งวดนี้ค่ะ ฟังให้ดีดูให้ดีใครดูคลิปนี้แล้วรวยค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้นนทิยาด้วยนะคะแล้วแม่จะเล่าให้ฟังเมื่อคืนมี ลูกค้าของนนทิยาที่อยู่อยุธยาถูกหลายหมื่นอ่ะเขาโอนมาให้แม่เมื่อเช้านี้พันบาทจ้ะ
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณด้วยค่ะลืมชื่อเขาค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาดูจากรายการนนทิยาค่ะ
ค่ะ แม่งวดนี้มีเลขสามโตวบ่ค่ะ
อ่าเอาเลขสามตัวเอาแม่สิหายเนาะ แปดศูนย์สี่กับแปดหนึ่งสี่ค่ะ
แปดศูนย์สี่ แปดหนึ่งสี่
แล้วก็แปดศูนย์ห้าค่ะ
แปดศูนย์ห้า
นี่ในสามตัวค่ะ
เน้นชุดได้ค่ะแม่เลขสามตัว
แปดหนึ่งสี่
แปด
แปดศูนย์สี่
แปดหนึ่งสี่แปดศูนย์สี่
แปดศูนย์ห้ามีสามชุดเท่านั้นค่ะ
เน้นน้ำหนักเท่ากันบ่คะแม่
ค่ะค่ะค่ะเน้นน้ำหนักต่อกันยังยังเฮายังไม่ได้เน้นนี่ว่าสิเน้นตัวใดเอาโค้งสุดท้ายจากสิเน้นให้ตัวหนึ่งให้แม่ฝันก่อนเห็นบ่ว่าอ่านเขาฝันแม่ก็
ค่ะ
บ่มั่นใจเอาเจ้าของฝันนี่มันบ่พลาด
ค่ะอ้าวสรุปว่าแนวทางของแม่มีซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะ
อืม จ้า ค่ะมีกันนี่ละลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูทวนจักน้อยหนึ่ง
จ้าจ้า
เอ่อแม่ร้อยเอ็ดงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกหกเลขวิ่งเลขแลนมีศูนย์กับหนึ่งเน้นที่เลขศูนย์เลขหลักสิบ หลักสิบมีศูนย์มีหนึ่งมีสอง เลขหลักหน่วยมีสี่มีห้ามีหก จับคู่ให้เลขสองโตมีศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก เป็นตัวเน้นตัวรองลงมาเป็นหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก แล้วก็ตัวกันอีกจะมีสองสี่สองห้าสองหกถ้าเลขจะเบิ้ลก็เบิ้ลได้หนึ่งหนึ่งกับศูนย์ศูนย์ เลขสามตัวมีแปดศูนย์สี่แปดหนึ่งสี่แปดศูนย์ห้าเน้นซ้ำกันน้ำหนักเท่ากันนนทิยาลงถือบ่ค่ะแม่
ค่ะ ค่ะถูกค่ะค่ะ
อ่าขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะ
แม่ขออวยพรแม่ลูกค่ะแม่ขออวยพรแม่
ค่ะ
ค่ะไปเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ของมันทิยาก็ให้ เอฟ ซี ทุกๆคนเนี่ยมีความเชื่อมั่นนะแม่เลยมั่นใจเต็มร้อยเลยนะคะงวดนี้
ค่ะ
แล้วก็บ่มีการเปลี่ยนแปลงโค้งสุดท้ายแล้ววันที่สิบเอ็ด สิบสองให้นนทิยาโทรมาอีกทีนึงจะให้เด็ดๆตัวเดียว
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ร้อยเอ็ดนะคะแม่บอกว่างวดนี้มั่นใจเกินร้อยนะคะเฮาก็มาลุ้นนำกันนะคะว่าโค้งสุดท้ายแม่เราจะฟันให้หางเดียวจะเป็นโตใดนะคะอันนี้ให้ต้องงวดก็ยังบ่ทันได้ฟันให้กับเป็นเลขหลายโตอยู่นะคะเฮาก็มาลุ้นนำกันนะคะใกล้ๆเลขออกเดี๋ยวนนทิยาจะโทรสัมภาษณ์อีกรอบนึงนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของแม่ร้อยเอ็ดนะคะโชคๆมันๆค่ะ